ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาข่าวด่วนมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับ คดีในส่วนของหมอลำสาวครับพี่น้องนะครับ อีจี้นะครับก็โพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าคุก 1 ปี ให้การเป็นประโยชน์ เหลือคุก 6 เดือน รอลงอาญา จ่าย 80,000 บาท ป๊าด พี่น้องนะครับ แชร์โพสต์นะครับ บางส่วนนะครับ แบบซี่นะครับ บอกว่า คดีหมอลำสาวแพ้คดีคุณเกริก ศาลจำคุก 1 ปี ให้การเป็นประโยชน์ เหลือ 6 เดือน รอลงอาญา ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ชัดเจนนะครับ หลายคนหลายท่านก็รอเบิ่งนะครับว่าทางฝั่งหมอลำสาวจะโพสต์อะไรครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ หลังจากที่แพ้คดีนะครับ หมอลำสาวก็ออกมาโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นโพสต์ในส่วนของการไปไหว้พระทำบุญครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ล่าสุดเกิดหยังขึ้นครับ เลดี้พรทิพย์เพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ พอได้เห็นข่าวนะครับ เลดี้ก็บอกว่าไหว้พระอาบน้ำมนต์ก็แล้ว ก็ยังแพ้คดีนะครับ เลดี้ก็โพสต์แบบซี่นะครับ FC เข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย น่าสงสารจังเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า รออยู่นะ ตอนที่คนอื่นชนะคดีเห็นโพสต์เคลมนะครับ ตอนคดีตัวเองจะโพสต์หรือไม่ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็บอกว่า แล้วเขาจะโพสต์แจ้ง FC เขาไหมนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารอชมเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย นั่นละ บาปบ่แพ้บุญนะครับ พี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า อันนี้โดนเรื่องอะไรนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะมีในส่วนของ FC เขามาตอบอีกบอกว่า โดนฟ้องหมิ่นค่ะ ป๊าดครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าไปไหว้ตอนเที่ยงคืนด้วยนะ เพราะเปิดกล้องดูจ้านะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า ขอประณามว่าเสื่อมไม่มีน้ำใจเลย ป๊าดพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าทำตัวเองทั้งนั้นนะครับ มั่นมากนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวด่วนมาแบบซี่นะครับ แต่ว่าทางฝั่งหมอลำสาวเพิ่นก็เคลื่อนไหวพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ไปไหว้พระทำบุญครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ พี่น้อง ถ้าเว้าไปหลายกว่านี้ก็บ่ได้ครับพี่น้องนะครับ ต้องรอให้เพิ่นเนี่ยมาแถลงเองครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าแพ้คดีนะครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ